หนึ่งเก้าที่ที่นั่นโทรที่ไหน ขออนุญาตครับเราจะสร้างเราสื่อสารแล้วเดี๋ยวค่อยเช็คที่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในลำดับต่อไป กรุณากล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการอบรมปฐมนิเทศกำลังพลศรชลภาคหนึ่งประจำปี
ขอบพระคุณผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่งเป็นอย่างสูง ที่กรุณา บทบาท หน้าที่ โครงสร้าง กฎหมายและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องส่วนจังหวัด ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัด ตลอดจนวิทยากร การปฏิบัติงานให้กับกำลังพลของศรชลภาคหนึ่ง และเป็นไปตามกฎหมาย ชาติทางทะเลภาคหนึ่งกรุณากล่าวให้โอวาทและเปิดการอบรมประถม
หกสิบสอง นั้น ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลก็ได้ถูก ยกระดับจากศูนย์มาปฏิบัติงานในศรชลภาคหนึ่ง จะต้องมีความรู้ มีความเข้าของชาติทางทะเล สามารถที่จะบูรณาการผสมตลอดจนจะต้องสนธิกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การต่อสถานการณ์ด้านความมั่นคงทางทะเลที่จะเกิดขึ้นของศรชล ก็จะต้องมีการอบรมวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า คน ให้มีศักยภาพ คามได้ ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม สุดท้ายแรง มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง ประสบแต่ความสุขและสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา และขอให้การอบรมในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ ทุกประการ ขอให้โฟกัสเรือลายหรือที่ไม่เคลื่อนเรื่องของเรือ ผิดปกติอาจจะต้องสั่งเรือเข้าไปตรวจสอบ ว่ามันมันเกี่ยวกับ โอเคเชิญเชิญถามเราว่ามันกระทบทางด้านอากาศหรือไม่แล้วก็เรือพวกนี้มันก็ไปร่วมสำรวจหรือเรือดำน้ำในอ่าวไทยได้สบายเพราะก็ได้ข้อมูลหมดใช้ช่องทางขออนุญาตทชอย่างเดียวแล้วก็ มาปฏิบัติการร่วมกันเลย โดย ที่อยากจะให้ทหารเรือต้องเดิน
ตัวโครงสร้างที่จริงๆโครงสร้าง
เนี่ยอนุรักษ์
เขาไปดูในเนื้องานของของงาน
เขาก็มีเนื้องานเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับคืองานงานค่อนข้างละเอียดซีถ้าเขาเป็นอยู่เป็นงานประสานงานเขาจะมีลูกมือมีทีมงาน แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็น
รวมขีดความสามารถของ เรือ ใน ศรชลของหน่วยนั้น เพื่อเราจะได้ รู้ว่าควรจะใช้งานเขาอย่างไร คุณลักษณะของเรือ มันมาดูเฉพาะเรือรบไม่ได้ละลายเซ็นของรณชัยไปก่อน
ครับ
เนื่องจากตาม กฎหมายเนี่ยยังเซ็นไม่ได้
ก็เลยให้เชิญให้มาบรรยายที่บอกเลยว่าทำอะไรบ้างอะไร
อืม
ครับแล้วก็บริษัทร่วมบริจาคเพิ่มเติม ครับก็ปีนี้น่าจะ ได้ของประมาณสามหมื่น
ก็ ฝากจังหวัดให้ครบเลยจังหวัดสร้างการรับรู้ให้ครบให้มีส่วนร่วม จะได้
ก็ต้องอยู่ความพอดี
เออ